วันนี้มาพบกับรถที่เป็นกระแสตอนนี้มากที่สุดนะคะ เจ้าตัว BYD Dolphin นั่นเองนะคะสำหรับคันที่นุ้ยจะพามาชมตัวนี้จะเป็นตัว Extended Range นะคะ ซึ่งเป็นตัวท็อปเลย ก่อนหน้านี้นะคะ ราคาจัดจำหน่ายจะอยู่ที่ 859,900 บาทนะคะ จัดโปรโมชั่นพิเศษส่วนลดมากกว่า 100,000 เลยนะคะ เหลือแค่ 699,900 บาทเท่านั้นเองค่ะ และตอนนี้นะคะรถสีมีจำนวนจำกัดด้วยนะคะ คันที่นุ้ยจะพามาชมตัวนี้จะเป็นสีฟ้าตัดสีเทาแบบนี้เลยนะคะสำหรับตัวแรงม้าของรุ่นนี้นะคะ จะอยู่ที่ 201 แรงม้านะคะ แรงบิดจะอยู่ที่ 310 นิวตันเมตรนะคะ อัตราเร่งนะคะ0ถึง100 จะอยู่ที่ 7 วินาทีเท่านั้นเองนะคะ ความจุแบตเตอรี่นะคะอยู่ที่ 60.5 กิโลวัตต์อาวนะคะ รุ่นนี้วิ่งได้ถึง 490 กิโลนะคะ จิ๋วแค่นี้นะคะ แต่แจ๋วนะคะ เดี๋ยวจะพามาชมรอบคันนะคะ ว่ารุ่นนี้นะคะ หน้าตาเป็นแบบไหนแล้วก็มีออปชันอะไรบ้างนะคะ เริ่มที่ด้านหน้าตัวรถกันเลยค่ะสำหรับด้านหน้าตัวรถลูกค้าจะเห็นได้ว่าด้านบนนะคะ ตัวนี้ของเขาจะเป็น two-tone นะคะ สีตัวรถตัดกับตัวสีเทาดำแบบนี้นะคะ ตัวกันชนหน้าตัวนี้นะคะ จะตัดด้วยลวดลายสีดำนะคะ มาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์นะคะ เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีมาให้ถึง 4 จุดด้วยกันค่ะ และรุ่นนี้นะคะยังมีตัวกล้อง 360 องศานะคะ ทางด้านหน้านะคะ จะอยู่ที่กันชนหน้านะคะ ด้านนี้เลย จะอยู่บนกรอบป้ายทะเบียนนะ สังเกตได้ง่าย ๆ เลยค่ะ แล้วก็ทางด้านนี้จะมีตัวโลโก้ BYD แบบนี้นะคะ พร้อมกับตัวลวดลายกระจังหน้านะคะ เป็นดำเงาแบบนี้ ตัวไฟหน้านะคะมาพร้อมกับตัวไฟ Daytime Running Light นะคะ แล้วก็ไฟหน้าจะเป็นแบบ LED แล้วนะคะ ของเราทุกรุ่นเลยเป็นไฟ LED หมดเลย แล้วก็ตัวไฟหน้ายังเป็นระบบเปิดปิดอัตโนมัติให้ด้วยค่ะ มิติตัวรถทางด้านข้างนะคะ ตัวนี้ลวดลายของเขานะคะ ดูโฉบเฉี่ยวแล้วก็ทันสมัยมากเลยค่ะ ตัวแม็กตัวนี้จะเป็นแม็กขนาดขอบ 17 นะคะ แม็กของเขาจะเป็นลาย two-tone แบบในคลิปคันนี้เลยนะคะ ตัวรถเป็นสีฟ้าตัดสีเทา ตัวแม็กก็จะเป็นลายสีฟ้าตัดกับตัวสีเทานะคะ มาพร้อมกับตัวสเปคยางนะคะ 205/50 R17 นะคะ แล้วก็และกระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้นะคะเรายังมีจุดเปิดรถได้ด้วยนะคะ รถเรานะคะสามารถใช้กุญแจได้นะคะ ใช้การ์ดได้ แล้วก็ตัวใช้แอปพลิเคชันได้ด้วยค่ะ กระจกมองข้างฝั่งคนขับนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีจุดแตะ NFC การ์ดนะคะ อยู่ทางด้านบนนะคะ อยู่ทางด้านบนนะคะ ทางด้านนี้เลย แล้วก็ตัวกล้องนะคะ จะอยู่ที่ใต้กระจกด้วยค่ะ และกระจกมองข้างของเรานะคะ ยังมีตัว blind spot มาให้ด้วยนะคะ หรือว่าเรียกอย่างหนึ่งว่าตัวจับจุดบอดนะคะ จะเป็นสัญลักษณ์สามเหลี่ยม แล้วก็จะมีสัญญาณไฟขึ้นนะคะ เวลาที่มีรถอยู่ด้านข้างนะคะ การชาร์จของเรานะคะ ตัวนี้จะเป็นขับหน้านะคะสำหรับ Dolphin นะคะ จะรองรับการชาร์จนะคะ ได้ทั้งแบบ AC และ DC Fast Charge นะคะ ได้ทั้ง 2 อย่างเลยนะคะ หลังคาตัวรถด้านบนนะคะ ก็จะเป็นตัด two-tone เหมือนกันนะคะ เป็นสีเทาแบบนี้เลย และตัวนี้นะคะจะเป็นหลังคากระจกนะคะ ด้านในสามารถเปิดม่านได้เลยนะคะสำหรับใครที่เป็นสายแคมปิ้งนะคะ ตัวนี้นะคะ เอารถไปแคมปิ้งสามารถนอนดูดาวได้เลยนะคะ และรถของเรายังสามารถนอนในรถได้ด้วยนะคะ อัตราการสิ้นเปลืองนะคะ 1 ชั่วโมงนะคะ เฉลี่ยแล้วกินแบตนะคะ ประมาณ 1%เท่านั้นเอง อันนี้ก็นอนหลับสบายๆ เปิดแอร์นอนได้ทั้งคืนเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะคะ ตัวฝาท้ายนะคะ ตัวนี้ฝาท้ายของเรานะคะ จะเป็นแบบอัตโนมือนะคะสำหรับฝาท้ายก็จะเป็นแบบนี้เลย เปิดแล้วก็ปล่อยได้เลยค่ะ ตัวด้านหลังนะคะของเราสามารถพับเบาะได้นะคะเบาะของเราจะเป็นพับเรียบเลย สามารถนอนบนรถได้เลยค่ะ แล้วก็ถ้าลูกค้าไม่พับเบาะนะคะ ด้านหลังที่เก็บสัมภาระอันนี้จะปรับระดับลงได้อีกชั้นหนึ่งนะคะ สามารถเก็บของได้เยอะขึ้นนะคะ และไฟท้ายของเรานะคะก็จะเป็นแบบ LED นะคะ ลวดลายก็จะเป็นแบบ Infinity แบบนี้เลยนะคะ ซึ่งดีไซน์ของเรานะคะ ก็ล้ำสมัยอยู่ตลอดเวลานะคะ รับรองว่าขับแล้วไม่เก่าไม่เอาแน่นอนค่ะ กันชนท้ายด้านหลังตัวนี้นะคะ มีเซ็นเซอร์มาให้ด้วยนะคะ มีกล้องทางด้านหลังนะคะ ลวดลายของกันชนด้านหลังตัวนี้จะเป็นสีรถตัดกับสีดำเงานะคะ ซึ่งจะเป็นแบบเดียวกับด้านหน้าเลย ซึ่งทำให้ดีไซน์นะคะ ดูโฉบเฉี่ยวมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวนี้จะพาไปชมนะคะ ด้านในตัวรถกันว่าด้านนอกสีฟ้าแบบนี้นะคะ ด้านในจะเป็นสีแบบไหนนะคะ มาดูกันเลยค่ะ มาชมด้านในตัวรถเลยนะคะสำหรับด้านในตัวรถจะเป็นสีน้ำเงินเข้มแบบนี้นะคะ ตัดกับตัวสีดำด้านในรถเลย ตัวเบาะของเรานะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังนะคะ ลวดลายก็คือจะเป็นเบาะทรงโอบกระชับนะคะ เวลานั่งขับนะคะ พอดีตัวเลยนั่งสบายค่ะ ตัวเบาะของเรานะคะ คู่หน้าจะเป็นปรับไฟฟ้าให้เลยนะคะ นี่ค่ะลวดลายของตัวเบาะนะคะ เป็นตัวสีน้ำเงินตัดสีดำแล้วก็ตัดขอบด้วยสีแดงแบบนี้เลยค่ะ ตัวคอนโซลด้านหน้าตัวนี้ก็จะเป็นสี ออกน้ำเงินเข้มๆนะคะ เป็นเงาๆแบบนี้นะคะ ตัดกับตัวคอนโซล ตัวนี้จะเป็น วัสดุหนังนะคะ เป็นหนังกึ่งผสมนะคะ ตัดให้แบบนี้เลยนะคะ และรุ่นนี้นะคะยังมีตัว Wireless Charge มาให้ด้วยนะคะ ส่วนช่องต่อสายนะคะ USB นะคะ Type A Type C ตัวนี้มีมาให้ครบเลยนะคะ พร้อมกับตัวช่องต่อไฟ 12 โวลต์นะคะ ตัวพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ สามารถควบคุมเครื่องเสียงนะคะ รับสายวางสายได้ที่พวงมาลัยเลย และตัวนี้นะคะยังมีตัว Adaptive Cruise Control มาให้ด้วยนะคะ หน้าจอ LCD ทางด้านนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ก็จะแสดงนะคะว่าแบตเตอรี่ของเรานะคะ เหลือเท่าไหร่นะคะ วิ่งได้อีกเท่าไหร่ แล้วก็รถอยู่ในโหมดอะไรนะคะ แล้วก็จะแจ้งเตือนสถานะคนนั่งนะคะ แล้วก็การคาด belt ทั้งหมดเลย รวมถึงเลขไมล์รวมทั้งหมดค่ะ รวมถึงการตรวจวัดลมยางนะคะ ก็เช็คที่หน้าจอนี้ได้เลยค่ะ ตัวหน้าจอกลางทางด้านนี้นะคะ หน้าจอตัวนี้นะคะ จะเป็นหน้าจอสำหรับการตั้งค่าต่างๆ ทั้งหมดของตัวรถเลยนะคะ อันนี้นุ้ยจะพามาดูคร่าวๆก่อนนะคะ ก็คือ เข้าที่รูปรถนะคะ สามารถตั้งค่าได้หมดเลยนะคะ ตั้งค่าระบบ ADAS การขับขี่นะคะ ตั้งค่าการชาร์จ ตั้งค่าตัวรถนะคะ พวงมาลัยของเราปรับได้นะคะ แบบ comfort และแบบสปอร์ตทั้งพวงมาลัยและตัวเบรกนะคะ ตรวจสอบสภาพรถนะคะ อันนี้เข้ามาดูได้เลย อันนี้รายละเอียดนะคะนุ้ยจะอธิบายวันรับรถให้ลูกค้าได้ฟังกันอีกทีค่ะ รถของเรานะคะจะเป็นแบบ push start แบบนี้นะคะ ส่วนการปัดน้ำฝนอยู่ทางฝั่งซ้ายนะคะ ไฟเลี้ยวอยู่ทางฝั่งขวานะคะ เหมือนรถที่ประเทศไทยเราใช้ปกติเลยค่ะ ทางด้านนี้มีช่องวางของให้ค่ะ ตัวเกียร์ของเรานะคะจะอยู่ทางคอนโซลนะคะ ทางด้านนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นโหมดการขับขี่รถยนต์นะคะ การ regen ไฟ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวเปิดแอร์พัดลม แล้วก็ตัวไล่ฝ้าค่ะ ตัวนี้เป็นไฟฉุกเฉินนะคะ ตัวนี้เปิดปิดเครื่องเสียงนะคะ เปิดทางด้านนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ตัวมือเปิดของเรานะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นเหมือนครีบโลมาเลยค่ะ เก๋ๆนะคะ เป็นเบาะทางด้านหลังของเรานะคะ เบาะทางด้านหลังก็รองรับสรีระได้ดีค่ะ นั่งไกลๆนะคะ ไม่เมื่อยแน่นอน ด้านหลังมีที่วางแก้วน้ำให้นะคะ พร้อมกับช่องต่อสาย USB Type A Type C ให้ด้วยนะคะ นั่งด้านหลังก็เล่นโทรศัพท์ชาร์จได้สบายเลยนะคะ และนอกจากนี้นะคะของเราทุกรุ่นเลยที่ลูกค้าได้เห็นไว้รีวิวไปนะคะ ก็จะมีที่วางแก้วมาให้นะคะ หรือว่าถ้าไม่วางแก้วลูกค้าสามารถวางเท้าแขนได้ค่ะ อันนี้ก็นั่งไกลๆเราก็จะไม่เมื่อยนะคะ หลังคาด้านบนนะคะ ที่นุ้ยแจ้งไปว่าตัวนี้สามารถเปิดม่านได้นะคะ ก็คือจะเปิดได้สุดแบบนี้เลยนะคะ เวลาที่เราเอาไปแคมปิ้งนะคะ สามารถนอนดูดาวในรถได้เลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่กำลังเล็งรุ่นนี้ไว้อยู่นะคะนุ้ยบอกเลยว่าให้รีบเลยนะคะ ตอนนี้รถของเรามีจำนวนจำกัดมากๆเลยนะคะ พร้อมกับราคาที่พิเศษด้วยแค่ 699,900 บาทเท่านั้นเองนะคะ และดาวน์เริ่มต้นนะคะแค่ 5% เองนะคะ ใช้เงินออกรถแค่ 30,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ใครสนใจนะคะสามารถโทรมาคุยนะคะที่เบอร์ 064-962-6992 นะคะ เดี๋ยวนี้จะแจ้งรายละเอียดนะคะ และโปรโมชั่นให้ลูกค้าได้ทราบกันค่ะสำหรับลูกค้าที่เพิ่งเข้ามาชมฝากกดติดตามกด Subscribe นะคะ ช่อง BYD เซลล์นุ้ยด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ